Anime Adventure และแล้ววันที่ผมรอคอยก็มาถึง ผมได้ประตูลับแล้ว Dark Mage Shiny Dark Mage Shiny Dark Mage Shiny มันต้องมาแล้วเปล่าวะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมลิกกับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม Anime Adventure นะครับอย่างที่บอกไปเลย เรารอมาอย่างเนิ่นนานนะครับ เพื่อคลิปวันนี้ ในที่สุดเนี่ยมันก็ปรากฏออกมาสักทีนะครับผมสำหรับ Dark Mage Portal นะครับไอ้เหี้ยกูเล่นมาตั้งแต่เกมเปิดเนี่ยกูเพิ่งได้อันเดียวเนี่ยอ้าวเหลือจะเชื่อไอ้เกมหมา unique ในรหัสแม่งเพิ่มมา 3 ตัวนะครับแต่ไอ้ประตูลับเนี่ยเล่นตัวชิบหายโอ้ยเจ็บคอก็ช่วงนี้พักคลิปกด reroll ไปก่อนนะครับผมพอดีช่วงที่ผ่านมาเราก็ทำเยอะจริงๆนั่นแหละนะครับน้องๆหลายคนอาจจะเอียน วันนี้ก็ถือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง วันนี้เนี่ยเราก็จะมาลงเจ้าตัว portal ตัวนี้กันนะครับโดยหวังว่านะครับผมไอ้เหี้ยมึงเล่นตัวขนาดเนี้ยตัว shiny มันต้องมาแล้วบอกว่านะครับผมซึ่งผมก็จะโซโล่ให้ดูนั่นแหละนะครับซึ่งชัวร์อยู่แล้วนะครับผม น่าจะโซโล่ได้มั้งไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ยแม่งทำคลิปไปแล้วบ้านแตกนี่ฮาเลยนะแม่งเสียชื่อ top 5 บอร์ดหอคอยกูแย่เลยก็ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับคิดเห็นยังไงกับคอนเทนต์วันนี้นะครับอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้คือแบบช่วยๆกันหน่อยนะครับไม่กด sub ก็ได้นะครับอย่างน้อยกดไลค์นะครับผมคอมเมนต์อะไรอย่างงี้นะครับช่วยดันอัลกอริทึม YouTube นะครับช่องกูเนี่ยมันจะได้โผล่หน้า feed น้องๆเยอะๆกูจะได้มีตังค์แดกข้าวนะครับผมและสำคัญเลยนะฮะเอามากด reroll เกมเชียเนี่ยลาวาบักร้านให้บริการ Roblox No 1มีบริการไก่ตันกดผล Blox Fruits เต็มรูปแบบแถมมีบริการกด game pass ทุก map rate โคตรคุ้มและยังมีบริการ Robux กลุ่มแท้ด้วยนะอีกทั้งยังมีบริการใน map Roblox อีกมากมายนะครับอย่าลืมไปตามกันล่ะเพราะฉะนั้นนะครับคิดถึง Robux ให้นึกถึงลาวาบักนะครับผมแฟนเพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยก็บอกไว้เผื่อไม่รู้นะครับเจ้า Portal Secret ตรงนี้นะครับผมมีโอกาสได้ตัวลับ 100% นะครับสำหรับคนเปิดนะครับผมคนที่เล่นก็ อาจจะมีโอกาสได้นะครับผมแต่หลักๆแล้วนะครับมึงเอา portal ไปเปิดเนี่ยถ้ามันเป็นของมึงนะมึงได้ตัวแน่นอน 100% ก็เป็นตัวลับประจำอัปเดตนะครับซึ่งอัปเดตนี้มีหลายตัวเลยนะครับผมจะมีตัวไอเซนนะครับมีตัวบุดด้านะครับแล้วก็จะมีตัว Dark Mage ตัวนี้นะครับซึ่งไอตัวบุดด้ากับ Dark Mage เนี่ยหลักการมันคล้ายกันคือเราจะต้องเล่นอันนี้นะครับผม Holiday Event นะครับก็กด Play นะครับแล้วก็วิ่งเข้ามาตรงยาวเลยมันจะอยู่ตรงท้ายเล่นให้จบ50 wave นะครับผมถ้าดวงดีเราก็จะได้ประตูตรงนี้มานะครับผมโดยที่มันจะมีประตูของตัว Dark Mage นะครับแล้วก็ตัวบุดด้าแล้วก็จะได้ดาวมาด้วยนะครับผมเอามาสุ่มหาไอเซนอีกทีซึ่งบอกเลยว่าตัวลับแต่ละตัวแม่งหายากทั้งนั้นนะครับผมไอเฮีย Dark Mage ประตูลับเชี่ยเนี่ยแม่งถือว่าเป็นอันที่แม่งออกง่ายที่สุดในบรรดา3ตัวลับนี้แล้วนะแต่ กูเพิ่งได้ไง <laughs> คือเอาตรงๆประตูมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกนะครับผมแต่เพื่อให้คลิปนี้มันดูมีความสนุกตื่นเต้นขึ้นมาบ้างนะครับผมจะลงโซโล่นะครับโดยใช้ทีมนี้ตัวละครเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับเน้นตัวเวทเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าตัวประตูนะครับพอเราได้มาเนี่ยนะครับผมมันจะมีโอกาสสุ่มนะครับผมธาตุนะครับรูปแบบการโจมตีหรืออะไรใดๆนะครับผมของผมเนี่ยผมได้เวทถึงแม้ว่ามันจะแค่ 17% นะครับผมแต่ว่าเอ้ย 17% มันก็ damage อะถ้าอยากจะเล่นง่ายๆชิวๆนะครับผมก็แนะนำว่าจัดทีมไปตามไอ้ที่มัน buff มา ถ้าสมมติเราเล่นแพ้มันก็ไม่เป็นไรนะครับเรามีโอกาสตั้ง 6 ครั้งนะครับผมคือถ้ามึงแพ้ตั้ง 6 ครั้งนั้นเลยนี่คือแบบเฮียมึงหาคนแบกเออมากดเปิดไปเลยนะครับ open นะครับผมว้าวสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม Anime Defender หรือจะเกม Tower Defense อื่นๆนะครับแต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้เนี่ยผมขอแนะนำ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะครับและโคตรสะดวกก็ UG Phone นะครับผมเป็นแอปให้บริการเช่าระบบคลาวด์นะครับผมเหมือนกับเราเนี่ยมีมือถือแรงๆเพิ่มขึ้นอีกเครื่องนะครับสำหรับการเปิดบอท auto เรียกได้ว่าสามารถฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนไม่ว่าเพื่อนๆจะปิดคอมนะครับปิดมือถือไปนอนแล้วนะครับผมแต่ UG Phone นะครับก็ยังจะคงฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งผมว่ามันเหมาะมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดคอมเปิดมือถือค้างไว้เพื่อจะฟาร์มนะครับผมเพราะว่าอาจจะกลัวเรื่องเปลืองไฟนะครับผมหรือกลัวแบตเสื่อมอะไรเงี้ย UG Phone นะครับสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ และบอกเลยนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทเท่านั้น มีหลากหลายแพ็กเกจให้เลือกนะครับผมซึ่งผมแนะนำเลยนะครับแพ็กเกจ GVIP นะครับผมเพราะว่ามันคุ้มมากๆนะครับผมมันแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นแค่วันละ2 บาทเท่านั้นเองนะครับผมแลกมากับตัวเครื่องที่แรงขึ้นนะครับเสถียรขึ้นลื่นขึ้นและก็สบายขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยาก auto farm ชิวๆนะครับผมชัวร์อยู่แล้วนะครับ UG Phone นะครับเข้ามาสู่ตัวเกมนะครับผมดูซิทางมันเป็นยังไงบ้างโอ้นะครับเฮ้ยผมว่าเล่นง่ายนะแบบเนี้ยคือแบบเราสามารถวางตรงนี้ได้เลยนะครับโอ้เรามีระยะทำ damage เยอะมากคือที่ผมไม่มั่นใจนะครับว่าไอตัวประตู portal แบบเนี้ยนะครับมันจะมีการสุ่ม map หรือเปล่าบางทีเราอาจจะเจอ map ที่ยากนะครับผมบางอันอาจจะเจอง่ายนะฮะซึ่งอันนี้กูมองว่าง่ายมากเลยนะโอเคมอน wave แรกมาแล้วนะฮะเลือดประมาณ 30,000 โอ้ easy มากๆนะครับผมเราก็อัพตังไปซึ่งเราสามารถกดดู path ได้นะครับว่ามันมีกี่ path นะครับและแต่ละ path มันจะวิ่งเลนไหนอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งกูไม่ค่อยชอบเปิดเท่าไหร่นะครับมันลายตา คือกูรู้ว่ากูต้องกันบ้านบ้านกูอยู่ตรงไหนแค่นี้กูก็พอใจแล้วนะครับผมซึ่งมันใกล้จะเข้าบ้านกูแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะวางจอมานบูไปก่อนเลยนะครับผมคือตัวบูเนี่ยนะครับมันอัพขึ้นแอร์ค่อนข้าง ไม่ไวหรอกนะครับผมแต่ว่ามันมี skill full AOE เนาะผมจะวางเป็นตัวแรกอ้าว path ที่ 2 เปิดแล้วนะครับผมซึ่งก็ถือว่าไม่ใกล้มาก ตัวแอร์ก็เอาจริง ๆ วางตรงนี้ละกันเลือดก็มีการกระเถิบมาตอนนี้นะครับก็หลักแสนกันแล้วนะครับผมแต่ก็ยัง easy อยู่ดีนี่กูเอา buff เวทมาด้วยเนี่ยสัตว์กูกลัวไม่ผ่านโอเคนะครับตังอัพเต็มนะครับผมเรามา buff กันเลยดีกว่านะครับผมปั๊บ
One week later.
เร็วครับเร็วครับรีฟ้าทุกคนรอมึงอยู่ไอสัตว์มึงรีบๆ buff บนให้เสร็จดิเฮ้ยปั๊บโอเคร้อยละบอกได้เลยว่าแค่วางนะครับพี่บูของกูไม่อัพเชียอะไรเลยนะครับแม่ง damage เป็นแสนน่ะไหนไหนไหนฟรีเลนแล้วเป็นไงอุ้ยฟรีเลนก็เป็นแสนโอ้สบายมากเลยนะครับแถมดาบมันบวกธาตุเวทด้วยนะครับชิลมากนะครับผมซึ่งผมจะเน้นอัพตัวละครที่มันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายที่สุดนะครับก็คือบูในสถานการณ์นี้เพราะว่าตัวมันนะครับมี skill เป็น Full AOE นะครับผมพออัพขั้นท้ายๆนะครับซึ่งมันจะทำให้เราเคลียร์มอนได้ดีมากนะครับผมตัวละครที่แบบว่า Circle AOE อะไรเงี้ยคือ damage มันตีตายโอเคมันได้แหละนะครับผมแต่ว่าบางทีมอนมันมาพร้อมกันหลายๆเลนแบบเนี้ยมันจะตีไม่ทันเว้ยผมเลยมองว่าการอัพตัวละครที่เป็น Full AOE ก่อนมันน่าจะได้เปรียบกว่านะครับซึ่งอันนี้เราเป็น unique อยู่แล้วคือไอ้เหี้ยดูคลิปนี้พวกมึงก็รู้อยู่แล้วว่าพวกกูผ่านอะโอเคนะครับผมพี่บูของเรานะครับเป็น Full AOE แล้วนะครับระยะมีเกินบ้านมาหน่อยนึงไอ้เหี้ยช่างแม่งนะครับผมคือแค่นี้กูว่ามันก็น่าจะสบายแล้วอะตัวถัดมาที่เราจะอัพนะครับเราจะอัพเป็นตัว I เลยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวแบกของเรานะครับกูใส่ นาฬิกาทรายกับแม่งใช่ไหมเออน่าจะใช่นะครับคือถ้าตัวนี้ขึ้นเป็น Full AOE ได้เมื่อไหร่นะครับทุกอย่างจบและแถมมีก้อนอึน้อยมาช่วยชนมอนด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเลยตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่เหมาะการทำ unique มากนะแต่คำถามคือไอ้ด่านเชี่ยที่แม่งมี20 wave นะครับกูไม่มั่นใจว่ากูจะอัพท่านไอกูเป็น Full AOE ได้ไหมเฮ้ยเราต้องมีความเชื่อดินะครับซึ่งตอนนี้มอนเลือดประมาณ 400,000 โอ้โหเฮ้ยแค่ก้อนขี้ก้อนน้อยของกูตรงนี้นะครับก็วิ่งชนให้มึงตายกี่ตัววะนะเฮ้ยอันเนี้ยมึงดูแป๊ะหนึ่งโอ้ยเลือดไม่ลดเลยจะเชื่อเฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ย อะไรอ่ะโอ้ไอ้เหี้ยน้องมหาปลัยไอ้เหี้ยมึงเถื่อนจังอ่ะโอ้แต่ก้อนนี้นะโอ้ สตาร์บัคร้านเติม Robux กลุ่มราคาถูกบริการฟาร์มเกมต่างๆและแถมมีตัวละครเทพ Almighty ในเกม Anime Defender ด้วยพร้อมต้องไปกด game pass และบริการต่างๆมากมายทั้งหมดนี้มีที่ Starbucks นะครับผมรับประกันเลยปลอดภัยล้านเปอร์อ๋อเหมือนบอสจะมานะฮะเป็น Frozen Knight นะครับผมซึ่งอู้เลือดประมาณเกือบ7ล้านนะครับก็น่าจะยังชิลอยู่มั้งอ่ะกูอัพท่านไอไปกูว่านะท่านไอกูไม่น่าจะเป็น Full AOE ว่ะเพื่อนหรือต่อให้เป็นเนี่ยฟรีเลนกับกิลกาเมสกูไม่ได้ลงซะมั้งแต่อย่างน้อยกูขอวางกิวก่อนละกันอย่างน้อยก็ช่วยๆตีนะครับผมคือมอนมันก็ไม่ได้เลือดเยอะอะไรหรอกนะครับแต่ว่ามันมาพร้อมกันหลายทางอะไรอย่างงี้กลัวบูกูจะตีไม่ทันแต่ไอ้เหี้ยยังไงก็ทันอยู่แล้วนะครับ Full AOE กว้างขนาดนี้ปั๊บนะครับท่านไอรู้สึกจะเหลือประมาณ2ขั้นนะครับซึ่งไอ้เหี้ยใช้ตังค์เยอะชิบหายเฮ้ยแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่ามอนใน map มันก็ได้ตังค์เหมือนกันนะเว้ยตอนเราฆ่าเนี่ยโอ้โหตอนนี้คือ unit กูแม่งไม่ได้ตีแล้วนะฮะน้อยกูจัดการว่ะ คือมันง่ายขนาดว่ากูสามารถไถเฟซไปด้วยเล่นไปด้วยได้ไอ้สัสมันง่ายระดับนั้นเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้พี่ไอของเรานะฮะเหลือขั้นเดียวจะ Full AOE แล้วนะครับผมคือถ้าตัวนี้ Full AOE ได้ก็คือจบแล้วนะครับผมไม่น่าจะมีใครทำอะไรเราได้ซึ่งเหมือนจะมีบอสมาอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นตัวเลือด7ล้านอู้วิ่งเร็วซะด้วยนะครับผมไหนกูจะดูซิมึงจะรอดสักกี่น้ำมึงมีโล่เฉยๆแหละมึงมีโล่เฉยๆแหละโล่หมดปั๊บโอ้โหเลือดหายไปไหนเพื่อนโอ้โหเจออือน้อยกูหน่อยอ้าวแง่อือน้อยกูไม่ได้ชนเลยมีบอสมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ Frozen Sentinel นะครับผมซึ่งอู้เกาะเท่มากนะครับเลือดเหลือง 4M อ๋อแต่อุ้ยเฮียตัวนี้แม่งเป็นตัว armor ไอสัตว์มัน Full AOE โดน damage เบาลงแต่ไม่รู้แหละตอนนี้ไอกูแม่ง Full AOE แล้วนะครับผมคืออาจจะฆ่ายากนิดนึงนะครับสำหรับบอสตัวนี้ดีฮะดีฮะดีฮะกูมีกิลกาเมสนะครับผมน่าจะเหลาตายได้ไม่ยากมากนะครับผมเอาจริงๆนะต่อให้ Full AOE แม่งจะโดนทอน damage นะแต่พี่ไอกับบูกูเนี่ยไอ้เฮียกูว่าน่าจะสบายอ่ะมึงอย่าว่าแต่ไอกับบูเลยน้อยกูรอชนอยู่เนี่ยโอ้โห เชี่ยหลอดเหลืองแทบหายเอ้ยแต่เท่านั้นยังไม่พอกูยังมีน้อยอีก2ตัวนะเว้ยอ้าวไอ้เหี้ยมันวิ่งคนละเลนกันชิบหายละคือมันก็ ชิวแหละไอ้เหี้ย <laughs> คือแม่งกูก็ไม่รู้จะทำยังไงคลิปนี้มันดูน่าตื่นเต้นนะมันมีเหี้ยอะไรที่มันยากกว่านี้ไหมเพื่อนคือจังหวะนี้เนี่ยผมรอผมได้ประตูบุดด้ามานะครับแล้วก็มาทำคลิปโซโล่อะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะตื่นเต้นกว่านี้เยอะพี่มึงอยากตื่นเต้นไหมสัตว์มึงลองไม่เอาตัว unique มาเล่นสักตัวดิ อันนั้นแม่งน่าจะตื่นเต้นจริงมีบอสมาอีกตัวละนะครับซึ่งอันนี้ไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับเลือด 15M นะครับผมคือเข้าวงปุ๊บน่าจะตายปั๊บเลยซะบ้างเนี่ยเดี๋ยวกูอัพคุณยายกูหน่อยละกันนะเดี๋ยวคุณยายน้อยใจ ไอ้เหี้ยชนดอกเดียวแค่นี้ก็จะตายแล้วเนี่ย ชิบหายอะไรมันจะง่ายขนาดนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวเรามาดู damage ตัวละครกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งบูนะฮะ damage ประมาณ 1.85M อันนี้ยังอัพไม่เต็มนะครับผมถ้าอัพเต็มน่าจะแรงกว่านี้มากๆคือบูเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่ damage มันอาจจะไม่ได้แรงมากหรอกนะครับแต่ว่าระยะมันโอเคนะครับผมและ cooldown มันโหดมากๆคือมันเป็น full AOE ที่ตีเร็วนะครับผมว่ามันเป็นตัวละครที่น่าสนใจเลยนะแต่ตัวมึงอะเสือกมาพร้อมกับเบจิโต้ไงเหี้ยคืออันนั้นมันพระเจ้าไงตัวนี้มันก็เลย drop ๆนิดนึงต่อมาก็ฟรีเลนนะครับ damage ประมาณ2ล้านนะครับอันนี้ก็ยังอัพไม่เต็มเหมือนกันนะครับ cooldown ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมกิลกาเมสฮะโอ้โห cooldown ตึงมากนะครับอ่ะกูอัพไปให้เลยปั๊บโอ้โห 4M ส่วนท่านไอของเรานะครับช่วยอยู่แล้วนะครับผมเดอะแบกนะฮะ damage 3M นะครับผมไอ้เหี้ยเอาจริงก็น้อยกว่ากิลนะแต่อันนี้มัน full AOE ไงและแถมมี skill กดด้วยนะครับซึ่งกูว่าไม่น่าจะได้ใช้ในตานี้นะฮะซึ่งบอสมาแล้วนะครับ wave 20ฮะ Dark Mage มาดูกันนะว่าทีมกู vs Dark Mage นะครับผมจะตีกี่ทีตายเชี่ยทำไมเลือดมันดูน้อยจังวะไอสัตว์ตอนกูเล่นกับคนอื่นมันเยอะกว่านี้ป่ะคือกูไม่มั่นใจว่าถ้าเล่นหลายๆคนเนี่ยเลือดมันจะเพิ่มไหมนะมาอืดน้อยประธาน Dark Mage นะครับผมปังโอ้โหหล่อเหลืองหายอ๋อเลือดแดง 13M เพียวๆนี่กูว่าคนละไม้คนละมือน่าจะแตกอยู่นะบูกูเปิดแล้วกิวกูต่ออ้าวยายกูตามป้าท่านไอกูตีโอ้เรียบร้อยฮะคนละทีพอมา moment ประวัติศาสตร์ป๊าบ เกมกลับมาเปิดก็เกือบจะเดือนแล้วนะครับกูก็ลงเล่นแทบจะทุกวันกูก็ไม่ได้เลยคือมึงเล่นตัวโอเคเข้าใจได้วันนี้กูมาแล้วกูได้แล้วอะไรเงี้ยเอ้ยมันควรจะแบบมีรางวัลสำหรับคนที่แม่งพยายามเปล่าวะมันควรจะเป็น shiny ให้กูหน่อยอะ ไอ้เหี้ยเซ็งว่ะไอ้สัตว์กูไปละกูไม่ react เหี้ยทั้งนั้นอะ